มาลุ้นกัน photoset Janken ซื้อมาสี่เซตนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเปิดกันตรงนี้แหละมาดูรูปแรกของเซตแรกเดี๋ยวดูให้ในกล้องก่อน
มือสั่นแล้วเว้ย
ได้ใคร
นิกกี้
นิกกี้ รูปแรกอ่ะรูปที่สอง
วงเหนือวงเหนือ
วงเหนือ น้องปิงโอ้ สวยงามน่ารักรูปที่สาม
ในงานใครแต่งมามิกุ
น้องมิ้วเหรอ
มิกุมิกุ
น้องมิ้วเหรอ
มิกุ
ว้าวลูกสาว <laughs> ได้ลูกสาวน้องมิวอียะไปต่อรูปสี่มันตื่นเต้นนะเวลาเปิดอะ
ใช่เคยเปิดอยู่ก่อนเคยเปิด
มา
โอ้โหดีอ่ะดี
เยอรมัน ของดีของดี
ของดีเลยเหรอ
ดี องค์หญิงองค์หญิงองค์หญิง
ของดีเลยเหรอ
องค์หญิงองค์หญิง
โอ้ยมิวนิก <laughs> น้องลีกน้องลีกมารูปสุดท้าย
องค์หญิงองค์หญิง ปูเป้เชียงใหม่
เชียงใหม่เป้เชียงใหม่
ผมไปเชียงใหม่ โอ้ยน้องปิง
เซมิ
โอ้ยได้เซมิแล้วโอ้ได้ได้
ปูเป้เชียงใหม่เฮีย
อ่ะเซตแรกผ่านไปมาเซตที่สองกันต่อนะจ๊ะห้ารูปจะเป็นใครบ้างมาดู
โอ้ย
ยังไงอะ
คน fierce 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 คน fierce
โอ้โหรู้เลยก้งบอกรู้เลยกูแก้ว
คน fierce คน fierce
เอ้ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับทุกท่านครับมาดูรูปต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมมาดูรูปต่อไปกัน
เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่เลย
เซ็นเซ็นพอเซ็นเซ็นไปเซ็นคนนี้เซ็นไปออกปุ๊บความนิยมขึ้น
โอ้ น้องมีนว้าวเฮ้ยโอชิ <laughs> โอชิ สวยสวย
ได้แก้วมาแล้วไม่ใช่เหรอ่
นี สวยสวยรูปต่อไป
น่าน่าจะเช่าร้านเดียวกัน
พร้อม ฮะ
กระทิง
รู้เลยเก
ขี่กระทิงขี่กระทิงขี่กระทิง ขี่กระทิง
จีจี้ว้าว Janken Queen
ไม่ใช่กระทิงธรรมดานะกระทิงแดงด้วยเฮีย
ได้จีจี้ไปนะจ๊ะรูปต่อไป
ไลล่าไลล่าไลล่า
ไลล่า
ไลล่า
โอ้อุ้ยคุณเนย
เนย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 อย่านุ้ยอย่านุ้ย
คุณเนยคุณเนยน่ารักรูปสุดท้ายของเซตสอง
สาวเหนือใส่ใส่ชุดเป็นเป็นมาสเตอร์เชฟมาสเตอร์เชฟ
โอ้ย
มาสเตอร์เชฟ
เจเจ
มาสเตอร์เชฟมาสเตอร์เชฟ
เจเจ อีบ้า เอ้ยตายแล้ว
เกมอะไร
น้องเชฟเดี๋ยวไว้ไปจับมือเดี๋ยวไว้ไปจับมือรู้
ที่ไหนที่กรุงเทพใช่ไหม
เออที่กรุงเทพโดนใจน้อง
เฮ้ย เชียงใหม่ก็ปักซอยเชียงใหม่ก็ปักซอย
เออ
โปรแกรมอะไรวะ
ไว้อนาคตไว้อนาคตได้
โล
แก้วปังแค่ข้างบ้านนี้
น้องเชฟนะครับเอ้ยหาเซมิก็พอหมดแล้วเซตที่สองเซตที่สามต่อไปเลยยาวๆมารูปแรกดูกัน
ชุดที่แพงที่สุดอ่ะ
ชุดที่ชุดที่แพง
โห
ชุดแพงชุดแพง
ชุดที่แพงที่สุดแล้วก็หนักด้วย
เฮ้ยจริง
หนักด้วยจริง
จริง
จริง
ชุดแพง
ว้ายเจนนิสบ้าบอเฮ้ยไม่เคยได้เลยนะเจนนิสอ่ะ เฮ้ยเอาเอาจริงๆไม่เคยได้จริง สวยงามได้เจนนิสนะครับรูปแรกของเซตสาม
รู้ว่ารู้ว่าเจนนิสนะว่าชุดอลังมาก
รูปต่อไป
ไม่เกี่ยวกับ วันนี้เดล่าอันนี้สาว
องหญิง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  องหญิงองหญิง
โอ้ยมิวนิก
ทำไมเสียงเสียงไม่
<laughs> ซ้ำเปล่าวะ
มันน่าจะ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำนะ ที่บ้านเลยวะ
เสียงมึงเสียงมึงดูไม่
นั่นไงว่าแล้วซ้ำ
สาม
เอาไปเกตไป
เสียงมึงดูไม่ดีใจเลยวะ
<laughs> มารูปต่อไป
โอ้ย
อี อีอีอลิซาเบธ อีอลิซาเบธ
เปี้ยงมะพร้าวอ่ะ
อีอลิซาเบธอ่ะ
เปี้ยงมะพร้าวหัวแตก มะพร้าวหัวแตก
อีอลิซาเบธอ่ะ เออ
โอ้ปูเป้ ปูเป้ละลายแล้วไม่เสียเวลารูปต่อไปรูปที่สี่ขอเซตสาม
เอ้ย ชุดมันดีอ่ะ
ดีชุดดีชุดสวยชาวเหนือชาวเหนือชาวเหนือ
เสนอเสนอ
เฮ้ยน้องเจดานะเฮ้ยสวยงามรูปสุดท้ายแล้วของเซตนี้ไปดูกันสามสี่
หัวปลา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 
อ๋อ
อ่ะรูปสามรูปสามสีเยมเนี่ย
หัวปลา
ใช่
ได้น้องพิมพ์ โอ้ยน้องพิมพ์นะจ๊ะนี่ได้น้องพิมพ์ไปนะจ๊ะหมดไปแล้วเซตสามเซตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะลุ้นกันกับเซตสุดท้ายครับรูปแรกไปดู อุ้ยน้องเหมย <laughs> ว้าว อีสวยงามเลยได้น้องเหมยไปนะจ๊ะไปรูปต่อไปกันเลยมา รูปต่อไป แวบ
ซ้ำ
เซตเมื่อกี้เลยเซตเมื่อกี้เลย
ซ้ำ
ซ้ำ
โอ้โห โอ้ย
ซ้ำสองใบแล้ว
ขอร้องไม่ซ้ำได้ไหมอะลืมบอกไปว่าได้เจดานะมารูปต่อไป
โอ้ย
เชียงใหม่เชียงใหม่
ซี จี เอ็ม มาบ่อยเหลือเกินเนาะ
มาดีมาดีมีเมตตา
ว้าวมามิงนะจ๊ะ yes เดอสวยงามตัวดีมีเมตตาได้มามิงไปนะจ๊ะรูปต่อไปรูปที่สี่
เชียงใหม่
เชียงใหม่
เฮ้ย ซี จี เอ็ม มาบ่อยเหลือเกินนะ <laughs> อ่ะ โอ้น้องเคียร่าโอ้โห เชียงใหม่มาเยอะจัง
ต้องปักซอยแล้ว
โอ้
ปักซอยแล้วสภาพเนี้ย
ได้เคียร่าไปนะฮะรูปที่สี่รูปสุดท้ายของเซตสุดท้ายแล้วคามิไม่มาเลยเกคิก็ยังไม่มาเลยปาตตามา รูปสุดท้ายของเซตสุดท้ายกัน
เชียงใหม่ใหม่
โอ้โห เฮ้ย ซี จี เอ็ม มาเยอะจังวะ
ซ้ำด้วย
สามด้วยเหรอ
ที่เฮียที่เฮียคือซ้ำด้วย
โอ้โห น้องปีด ใช่อันเดียวกันเลยจำได้อย่างเงี้ย ได้ซ้ำอีกแล้วไม่ได้คามิกับเกคิเลยอ่ะสรุปง่ายๆนะฮะ